นี่คือที่ที่นาโอยะเขาฝึกซ้อมอยู่ ตึกราวบ้านช่องนะ แล้วก็
Wanted to understand what
กำลังพันมือ
championship boxing looks like.
และเนี่ยครับ ข้างหน้าก็ติดรูปติดอะไรเอาไว้นะ
まあそんなにこだわりはないんですけどね。
กำลังฝึกอยู่ อัปเปอร์คัต
Not to fight and not to make the big fights,
แจ็บ บน แจ็บล่างสลับกันไป
Naoya Inoue is
このに階級でよん団体統一の偉業を成し遂げたい。次がに階級でよん団体
วอร์มกันไป ไปไหนอะ อืม โยก
かかった試合だから。
On the fighters, and they should take note
ทำอะไร อยู่ ปล่อยหมัด
of Inoue.
ยับเคลื่อนที่
What does this quest say about him?
แล้วก็
It says that
ออกหนึ่งสอง
で試合に挑むことになる可能性が高い。
ล่อเป้า จะสังเกตได้ว่า
そっちだったり、こう、すべてがマックスの数値に値しないだったり、こう、
คนรอบตัวเขามักจะเป็นคนรุ่นใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ หลายคนแล้วผมสังเกตดูที่มาขึ้นมาล่อเป้าคืออายุน้อยๆหมดเลย
仕上げる能力が重要なのかなと思ったし。
แทบจะคือ
Naoya Inoue it's packaged in a small body.
ไม่รู้นะคนอื่นอาจจะไปเจอ คลิปที่แบบมี